ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook Twitter Hi ไฟ อะไรนะ MySpace อะไรอีกคะจอยเขาเขาเล่นอะไรกันอีกตอนเนี้ย
ค่ะโอ้ยไม่รู้ค่ะถามตรงนี้อีกแล้ว
<laughs> อันนี้วันนี้จะมา present ผลิตภัณฑ์ที่กินอยู่นะคะ นี่ Slend Oat เป็น mirror เนาะกล้อง Slend Oat เป็นเครื่องดื่ม
เป็นดีท็อก
ใช่ น่ามาอธิบายหน่อยเร็ว อันนี้อันนี้รีบซื้อของจอยนะคะ จอยขายอันนี้อยู่แล้วแบบกินแล้วมันดีมาก พูดเลยพูดตรงๆคือแบบกินแล้วดีอ่ะดีอ่ะ
ใช่ อ่ะทีละตัวอ่ะเริ่มจาก Slend Oat ก่อนนะ
อืม
Slend Oat นะคะ คือมันเป็นเครื่องดื่มที่แบบเพื่อดีท็อกสำหรับคนที่อ่าถ่ายถ่ายเอยถ่ายลำบาก ท้องผูกบ่อยอะไรเงี้ยเป็นการล้างลำไส้ที่ดีมาก
อืม ใช่
คือวิธีวิธีทานก็ง่ายมากเลยนะคะ คือมันจะเป็นซองแบบนี้ ซองแบบนี้นะ ก็มีวันหมดอายุอะไรด้านหลัง แต่ไม่แน่มองเห็นหรือเปล่า เนี่ยมันสะท้อนนั่นแหละค่ะ
อืม
พอเวลากินสำหรับคนที่ถ่ายหนัก เอ้ยไม่ใช่ ถ่ายยาก ให้กินทั้งซอง ผสมน้ำเกือบเต็มขวดเล็กอะค่ะ ขวดละห้าสิบมิลลิลิตรนะไม่แน่ใจ
แต่เวลาแต่เวลาลี่กินลี่จะกินแบบเต็มขวด แล้วก็กินค่อยๆแบ่ง part อะกินครึ่งหนึ่งแล้วก็ครึ่งหนึ่ง
ใช่ แต่เทคนิคคือพอถ้ากินช้ามันจะอืด
อ่า
แล้วมันจะทำให้เราไม่อยากกิน
อ่า
คือต้องกินทีละนิดสำหรับคนที่ถ่ายง่ายนะคะ กินแค่ครึ่งก็พอ แล้วก็ผสมน้ำเย็น ดื่ม
คือคือก็ต้องลองดูโดสของตัวเองอะตอนแรกก็ต้อ่งลองกินดูก่อนว่า
ใช
อาจจะลองกินครึ่งหนึ่งก่อนเนาะวันแรกแล้วก็วันที่สองค่อยแบบเอยถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามันแบบ
อือฮึ ใช่ กับน้ำครึ่งขวด
เอ้ย มันยังแบบเอ้ยถ่ายน้อยหรืออะไรเงี้ยแบบคือไม่มีอาการที่แบบอยากถ่ายหรือแบบเออท้องผูกยังแบบเอ้ยไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
อือฮึ
ก็วันที่สองก็ลองกินเต็มซอง
ใช่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่แบบทานแล้วถ่ายแบบสองสามรอบอะไรเงี้ยไม่ต้องตกใจนะคะ
อืม
เพราะว่าในลำไส้ของของเราทุกคนอ่ะคือมันยาวมากเราล้างยังไงก็ยังไม่หมดถูกไหม
ใช่เพราะนี่มันเป็นตัวดีท็อกซ์
ใช่เรากินมาไม่รู้กี่ปีมากินนี่ซองเดียวใครจะไปล้างหมดจริงปะล่ะ
อืม ใช่
อืม
และนี้ราคาเท่าไหร่คะจอยอันนี้
ตัวนี้อยู่ที่เก้าร้อยค่ะ
เก้าร้อยมี กี่ซองเอ่ยสิบซองใช่สิบซองซองละยี่สิบกรัมนะคะ
สิบ สิบจ้ะสิบซอง ใช่
คือแบบ เอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า อาทิตย์หนึ่งกินสามวันเนาะเอออาทิตย์หนึ่งกินสามวัน
ใช่ ต้องเริ่มแค่สามวันก่อน
อันนี้ลี่กินกินจะหมดแล้ว อันนี้คือซื้อมาแบ่งแบ่งกับจอยคนละครึ่ง
อือฮึ
อืม
แต่จริงๆถ้าจะให้เห็นผลต้องซื้อทานคนเดียวนะคะเพราะนี่แบบก็คือให้ลี่ลอง
ใช่ คือทดลองกันอยู่แล้ว เออ มันมันดีอ่ะ คือด้วยราคาเก้าร้อยบาท คือคุณซื้อ
คุ้ม
คุณซื้อคอลลาเจนอะราคาอ่ะพันกว่าบาทอะซึ่งแบบ
อืม
กินกินเข้าไปมันสะสมในร่างกายนะจริงๆแต่อันเนี้ยมัน่เป็นตัวดีท็อกซ์ที่แบบดีท็อกซ์ของเสียในร่างกายออกมา
ใช ใช่มันไม่ใช่แค่ลำไส้อย่างเดียวนะคะมันรวมไปถึงระบบขับระบบเผาผลาญในในด้านอื่นๆด้วย
ใช่แล้วกินแล้วก็มันไม่ทำให้ระบบขับถ่ายเราเสียด้วยอย่างแบบบางคนน่ะชอบติดแบบท้องผูกเราซื้อยาระบายมากินมันจะทำให้ระบบขับถ่ายของเราอะเสียกว่าเดิมพอเราเลิกกินแล้วมันจะแบบหนัก
อืม อือฮึ จะระบายใช่ ใช่แล้วทรมาน อืมทรมานเจ็บท้องแบบปวดบิดอันนี้ไม่เป็น่ค่ะ
ใช แบบพวก พวกอะไรนะ
เม็ดสีเหลืองอะเหรอ
เอ้ยไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวพาดพิงถึงยี่ห้อเขาไม่
บอกเม็ดสีเหลือง เยอะแยะ
ชายี่ห้อหนึ่ง
อ๋ออ่า ขึ้นเต้นด้วยตัวเอ็น
แอน
ไม่ใช่ อีกอีกตัวนะคะ <laughs> อีกตัวนะคะที่แบบอยากแนะนำก็คือตัวนี้
อืม
อ่านว่ามีชิววิ่งนะแต่มันกลับทาง
อืม
เป็นกาแฟซึ่ง มันเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นกลิ่นของกาแฟแต่มีอุดมไปด้วยสารอาหารนะคะมันเป็นอาหารเสริม
มันมีถั่วขาว
อืมมีถั่วขาวมีคอลลาเจนมี L-Carnitine มีโอ้ยเยอะแยะมีผลเอ่อวิตามินรวมหลายๆอย่างนะคะซึ่งเวลาทานก็ทานสะดวกคือปกติแล้วสำหรับคนที่เคยทานกาแฟจะรู้สึกผะอืดผะอมนะถ้าเป็นครั้งแรกที่ไม่ได้ทานข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะมันจะทำให้เราอิ่มหนึ่งกาแฟกินตอนเช้าตอนก่อนอาหารนะคะมันจะทำให้เราอิ่ม
ใช่
อืม
แต่คือถ้ากินหลายๆยี่ห้อที่เป็นกาแฟเพื่อแบบลดความลดความอ้วนลดน้ำหนักอะไรเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยง่ายในระหว่างวัน
ใช่
แต่นี่จริงๆพูดเลยว่ามันไม่เป็นอะไรเลย ว่าแบบไม่เหนื่อยอ่ะ
คือใช่คือกาแฟนะกาแฟทั่วๆไป กฎของการกินกาแฟทั่วไป ยาไอกาแฟจะหมดฤทธิ์ก็ต่อเมื่อเราทานน้ำเข้าไปเยอะๆแล้วเราขับถ่ายออกมาทางเหงื่อหรือทางฉี่
ใช่ และซึ่ง กฎของการกินกาแฟก็เป็นอย่างนั้นคือกินน้ำก่อนหนึ่งแก้วแล้วกินกาแฟแล้วตามด้วยน้ำอีกหนึ่งแก้ว่
ใช
จะเห็นผลดีมากค่ะ
ใช่ แต่ถ้าเป็นกาแฟที่มันเป็นแบบว่าผสมแบบก็เอาจริงๆนะกาแฟทั่วๆไปที่บอกว่าลดน้ำหนักอ่ะหนึ่งคือผสม ยาลดความอ้วนหนึ่งนะ
อือฮึใช่
สองสองก็คือผสมไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยาถ่ายอ่ะยาระบายอ่ะเพื่อให้เรา
อ่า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 พวกแบบมะขามแขกหรืออะไรสักอย่าง
ให้เราถ่ายออกมา ถึงแม้ว่าเราจะกินน้ำเข้าไปเยอะหรือเราฉี่หรือว่ามันขับออกมาทางเหงื่อเยอะยังไงก็ตามแต่ฤทธิ์ของยาลดความอ้วนหรือยาอะไรที่เขาผสมไปมันยังอยู่มันก็เลยทำให้เราเหนื่อยตลอดทั้งวัน
ใช่ใช่ อืม
อืมแต่นี่ไม่เป็นไร
อันนี้เป็นสองตัวนะคะเดี๋ยวจะมีอีกสองตัวให้ดูซึ่งเป็นแบบสูตรลดความอ้วนมีอยู่สี่สี่ตัวด้วยกัน
ใช่ คือ อันนี้คือกินก่อนนอน
ใช่
อันนี้ตื่นเช้ามากินก่อนอาหาร
อันนี้กินตอนเช้า เดี๋ยวเราจะมีระหว่างวัน
ใช่แต่เนี้ยคือแบบว่า
มา present กัน
คือคนที่เพิ่งเริ่มต้นกินแรกเอาพูดก่อนง่ายๆนะ อันนี้มันเป็นตัวไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะเขาเป็นอาหารเขาเรียกว่าอาหารเสริมดีกว่า
อืม
ตัวเนี้ยเป็นตัวตัวดีท็อกซ์ดีท็อกก็คือแบบว่าเรากินอะไรอ่ะ
อือฮึ
เราเป็นคนปกติเราชอบกินของมันๆทอดๆอะไรอย่างงี้ผัดๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะเออเรากินตัวนี้เข้าไป
อืม
มันก็จะช่วยล้างไขมันหรือล้างอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ อย่างสมมุติเรากินหมูกระทะมาวันเนี้ย มากินหมูกระทะมาเนื้อดำปีเลยมันแบบสามสี่ชั้นเออก็ตัวนี้ก่อนนอน
เออ ใช่ แล้วแล้วเรากินอย่างนั้นมากี่ปีอะ
ใช่
เออ
เราต้องล้างถึงไม่รู้ว่าจะกี่รอบนะคะกว่าแบบจะหมดไปจากร่างกาย
ใช่ ก็คือแบบก็ก็ถึงบอกจอยลินถึงบอกว่า เริ่มต้นน่ะ ให้ลองกินแค่นี้ก่อน
ใช่ลองก่อน
พอเสร็จแล้วพอเราดีท็อกซ์ไอสิ่งตกค้างสารตกค้างต่างๆในร่างกายที่เราสะสมมาไม่รู้กี่ปีละเออก่อนเราเสร็จนั้นเราเสร็จจากนั้นเราค่อยไปเป็นตัวที่บำรุงให้แบบ
อืม
ผิวดีขึ้นแล้วก็ช่วยควบคุมน้ำหนักไม่ได้ลดน้ำหนักนะควบคุมน้ำหนัก
ใช่ค่ะ อืมควบคุม
แต่ของพวกเนี้ยจะขึ้นจะให้ผลดีก็ต่อเมื่อหนึ่ง
ควบคุมอาหารนะคะ
ควบคุมอาหารไม่ได้แบบไม่ได้อดอาหารนะให้ควบคุมอาหารให้ใช่ต้องกินให้ครบสามมื้อ
เลือก ทาน ใช่ห้ามอดอาหารเช้านะคะห้ามเลย
ถูก
อาหารเช้าเป็นอาเป็นสิ่งที่จำเป็นมากทำให้คุณแบบเหมือนคุณจะไม่อยากอาหารมื้อเที่ยงและเย็นของคุณเองอัตโนมัติ
ใช่
อืม
อันนี้นะบอกความรู้สึกก่อน ไอ้กินตัวเนี้ยมันรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆเราก็ไม่ได้ผอมลงแต่ร่างกายมันรู้สึกโล่งๆอ่ะเออเป็นปะ
อ่าอ่า เป็นเป็นเป็นเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกครั้งแรกที่กินเลยพี่เขาบอกว่า
เออ
หุยจอยลองกินเลยนะกลับไปบ้านกินเลยจอยก็เออลองจอยเข้าห้องน้ำสองสามรอบซึ่งแบบแต่แต่หลังจากเข้าห้องน้ำมาแล้วรู้สึกว่าเราตัวเบามาก
ใช่
ไม่ใช่ว่าเราผอมจริงๆอ่ะไม่ได้ว่าเราผอมลง
ไม่ได้ผอมแต่มันตัวเบาลงคือแบบ
อืม
เหมือนแบบมันไปล้างสารหรือของเสียอะไรในร่างกายเราอ่ะเออออกไปแล้วเนี่ยจริงๆมันรีบมีช่วงหนึ่งที่รีบแบบว่าเป็นเป็นสิวเยอะมากเพราะว่าแพ้ฝุ่นแล้วก็แพ้แชมพู
ที่มันค้างอยู่ yeah
<laughs> ยี่ห้อหนึ่งของพี่นุ่นพูดเลย
พี่นุ่นบอกหนูก็ซื้อมาใช้
เออแต่กินไอเนี้ยไอดีท็อกซ์เนี่ยไปอ่ะ วันแรกเลยเนาะกินวันแรกเองวันนั้นที่กินเออแล้วแบบสิวอ่ะมันก็แห้งไปหมดเลย
อืมหน้าเริ่มแห้ง อืม
ลองดูนะลองดู
สำหรับคนที่ไม่เคยกินกาแฟนะจริงๆกินไม่ยากแบบ เขามันก็มันก็เข้าใจแหละว่าบางคนเคยกินแล้วมันแล้วมันเอียนอ่ะมันมันรู้สึกว่าอุ๊ยมันต้องผะอืดผะอมมันต้องทั้งวันอ่ะแต่จริงๆนะคะกฎของการกินกาแฟต้องกินน้ำก่อนและหลังการกินกาแฟเพราะไม่งั้นนะคุณจะอยู่ไม่ได้เลยทั้งวัน
อืม ใช่ ถูก ถูกต้อง
อืม
กินน้ำเปล่าเฉยๆเนี่ยนะคะเอาดีๆเอาง่ายๆนะจริงๆอ่ะก่อนกินอ่ะไม่ ตื่นมาไม่ควรกินน้ำเย็นเลยไม่ควรเลย
ใช่ค่ะต้องกินน้ำอุณหภูมิปกติเท่านั้น
แต่อันนี้อันนี้บอกนะแต่โดยปกติตัวเองก็ทำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เพราะว่าติดน้ำเย็นกินน้ำไม่เนี่ยมันรู้สึกว่าจะอ้วกอ่ะ <laughs> แต่ว่าถ้าอยากให้มันได้ผลดีนะกินน้ำอุณหภูมิห้องดีกว่าเพราะว่า มันเย็นมากอะตอนเราตื่นขึ้นมาเคยกินนะเคยกินน้ำเย็นๆแล้วมันจี๊ดไปในหัวใจปะ
แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคนเขาไม่ได้เปิดแอร์เงี้ยอุณหภูมิห้องก็แบบสามสิบกว่า <laughs> ถ้ายังไงก็อนุโลมนะคะ
เอออันนั้นก็เอาไปชงได้เลยค่ะ
ก็อาจจะแบบว่าเอาน้ำเย็นออกมาตั้งไว้แป๊บนึงก่อนอะไรอย่างงี้
เออ นั่นแหละ ก็เลยมาแนะนำเฉยๆเนี่ย
จ้ะ เดี๋ยวจะมีตัวเด็ดอีกสองตัวระหว่างวันมาให้ดู
ใช่แต่ตอนนี้ก็ลองกินสองสองอันนี้ไปก่อน
ชม
เนี่ยเดี๋ยวพอกินหมดกล่องอันเนี้ยจะมารีวิวให้ดูอีกทีว่ากินแล้วมันเป็นยังไง โอเคป่ะ
โอเคนะ
นี่
บาย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บงาม